ไหน
เริ่มขึ้นมาแล้ว
เออ
พอเริ่ม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันฟุ้งใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูมันจะปิดนู่นนะลองสังเกตว่าเดี๋ยวมันจะปิดปิดไอ้ภูเขานู่นน่ะ
อืม
ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
เนี่ยมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะลอยมองไม่เห็นนะ
ว้าว มันจะหมด นี่ทั้งแถบนี้จะ ตรงนี้ต้นไม้ทางฝั่งนี้จะหมดแล้วนะ มันจะ ข้าจะกินเจ้าฮ่าฮ่าฮ่า ตรงตรงนี้จะหายไปแล้ว ฝั่งนี้ฝั่งนี้หายแล้ววะ หายแล้ว อ้ำ โดนกลืนแล้วอ่ะ เห็นป่ะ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  Look at that ป๊าป๊า ป๊าป๊าดูนั่นดิ อ่ะนะ ไปแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาบังเราอีกรอบแล้ว
ฝั่งนู้นน่ะ
ฝั่งนู้นขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกำลังมาบ้านเราอะ มันกำลังมาหาเรา เฮ้ยเหมือนตอนที่ที่ที่ถ้าเราพักที่ที่เออเขาค้อทะเลหมอกอะแล้วเราก็จะมองลงมาแล้วก็บอกว่า เฮ้ยคนที่พักอยู่ข้างล่างอะ พอสายๆหน่อยอะ บ้าน หมู่บ้านหายหมดเลยอะแบบบ้านรีสอร์ทหายหมดเลยอะถูกหมอกกินหมดเลยอะ นึกออกปะ <laughs> เดี๋ยวพอสายๆหน่อยนะคะ ข้าพเจ้าจะถูกหมอกกินนะ เออ กลายเป็นอาหารของเจ้าสีหมอก แต่ว่างวดนี้ เจ้าหมอกก็คงจะอร่อยมากเพราะว่าจังมาด้วยตัวเบ้อเร่อเลยครับท่าน
หมดแล้วแม่
<laughs> จัง เดี๋ยวหมอกจะมากินจังแล้วนะเนี่ยมันค่อยๆเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวอีกแม่ว่า
อ้าวมันกำลังพัดกลับ
สักประมาณ
เออพัดกลับไปนู่น
โอ้ นู่นไงนู่นไงเห็นเปล่าทางนู้นหายมาแล้วทางนู้นหายมาแล้วนี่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 มันปลิวไปนี่มันปลิวไปทิศนู้น ไม่ธรรมดาเออ
ถ้ายืนข้างล่างถ่ายไปมันจะเป็นแบบ ภูเขาสูง
ไปเหอะไม่ป้าใครป้าไปถ่ายดิ เดี๋ยวเขาลูกเนี้ยแป๊บเดียวเชื่อดิ
ไม่ถึง
เท่าไหร่อ้า เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ไม่ถึงอะเท่าไหร่ เออเออฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะอ่ะอ่ะจะรวยแล้วงวดนี้แล้วเท่าไหร่
เนี่ยสูงขึ้นแล้วสูงขึ้นแล้ว
เท่าไหร่เร็วดิเร็วดิ ให้เท่าไหร่
ยังไงก็ไม่มิด
อ่ะทำไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยจะรวยแล้วงวดเนี้ย พนันกับป้า เท่าไหร่เร็ว จางมาดูแล้วหมอกมันหมอกมันกินภูเขาไปหมดทุกลูกแล้วลูก โอ้ยนอนอุตุเลย นี่ให้ตุ๊กแกกินตับเลย